ครับผมอ่ามาพบกันแล้วครับในงานอ่า Motor Expo นะครับผม อ่านะครับที่บูธของ Honda วิวีเชียงใหม่นะครับ อ่า เหมือนเดิมนะครับผม อ่าสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับผมที่นิยมพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ อ่าติดกับ มหาวิทยาลัยไฟเทนหรือโตโยต้าเชียงใหม่นะครับผมอ่าด้านข้างๆของเรานะครับก็จะมีอ่าของ Honda เหมือนกันนะครับผม อ่าเป็นรถเก๋งนะครับผมรถยนต์ นะครับ มีหลากหลายรุ่นนะครับให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ และยังมีรถอีกหลากหลายรุ่นนะครับผมของ Honda ให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับผมลูกค้าสามารถเข้ามาได้อย่างง่ายได้ ครับที่บริษัทนิยมพาณิชย์นะครับผม โอเคนะครับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ